เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
มาอีกแล้วนะครับผมกับรถที่ขายดีมากๆเลยครับตอนนี้นะครับกับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับตัวนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเองนะครับและวันนี้เราขายคุณเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับใครสนใจนะครับหรือว่ามองหารุ่นนี้ชมนี้วันนี้รีบมาจองเลยครับรับชมเลยตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับรถปี สองพันสิบหก เลยนะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี เลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลครับรับประกันไมล์แท้ให้นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะครับและคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับสภาพบอกเลยว่าใหม่กริบเลยนะครับใครสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับวันนี้รีบมาซื้อครับเพราะว่าราคาวันนี้มันถูกมากครับป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทครับแต่วันนี้เป็นมือสองครับเราขายคุณเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตครับซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเองครับใครสนใจนะครับต้องการจับจองคันนี้รีบโทรเข้ามาได้เลยไฟหน้าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสไตล์เนี่ยโฉบเฉี่ยวมากนะครับไฟหน้าใสกลิ้งตำหนิริ้วรอยเนี่ยไม่มีเลยนะครับส่วนกระจังหน้าคันนี้นะครับผมเป็นโครเมียมสามชั้นนะครับมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสวยกริบเลยสีสันภายนอกคันนี้นะครับผมเป็นสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินครับเดิมๆจากโรงงานครับตัวโครงสร้างครับผมรับประกันรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมารับประกันไมล์แท้นะครับรถทุกคันของเรารับประกันโดยพี่ชวลิตครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับด้านท้ายนะครับผมเห็นไหมครับว่าไฟเนี่ยสวยกริบใสกริ้งเลยนะครับไหลไปที่ด้านขวานะครับโลโก้ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้นะครับเป็นรถบ้านไม่ใช่แท็กซี่นะครับที่สำคัญเลยรถสวยไม่เคยติดแก๊สครับใครสนใจนะครับตัวนี้รีบมาซื้อไปได้เลยต่อมานะครับผมเรามาดูกันซิว่าด้านท้ายนะครับรถเนี่ยมีการเฉี่ยวชนไหมรถเคยติดแก๊สไหมรับชมได้เลยสิ่งแรกครับดูกันเลยห้องเก็บของด้านท้ายนะครับกว้างขวางมากนะครับตัวนี้สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะครับและอ่างด้านท้ายครับรับชมเลยมาเปิดขึ้นมาครับเห็นไหมเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับผมเรามีให้ครบเลยนะครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานครับย้ำอีกครั้งว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนท้ายมานะครับสภาพบอกเลยว่ากริบมากครับและตัวโครงสร้างเห็นไหมครับน็อตยึดฝาโปรงเห็นไหมครับเพื่อนน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมารอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คเดิมหมดแล้วก็นี่ครับผมสันหลังด้านขวานะครับสวยๆเลยคันนี้สภาพกริบมากครับย้ำเลยว่าตัวนี้นะครับผมเป็นรถบ้านเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานคนเดียวรักษามากๆเลยนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้เข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับมีประวัติเอกสารครบถ้วนใครสนใจคันนี้รีบมาซื้อไปได้เลยครับห้องโดยสารภายในคันนี้นะครับผมสภาพบอกเลยว่าสวยกริบมากๆเลยนะครับสภาพแต่ละอย่างทุกตัวเบาะพวงมาลัยเกียร์ทุกอย่างครับพร้อมใช้งานหมดลองส่องกันเลยครับสิ่งแรกเราไปที่เลขไมล์ครับตัวนี้เลขไมล์แท้ หนึ่งแสน สองหมื่นหกพัน กิโลรับประกันไมล์แท้ให้นะครับพวงมาลัยตัวนี้ครับผมเป็นพวงมาลัย power multi function มี airbag ให้หนึ่งใบโลโก้ Toyota สวยกริบเลยคอนโซลตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย นะครับยังไม่ได้จอทัชสกรีนนะครับแต่ว่ามีช่องต่างๆให้ครบเลยแอร์ครับเป็นแอร์ manual เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับแผงเกียร์เนี่ยเป็นลายโครเมียมสภาพสวยกริบตำหนิริ้วรอยนะครับไม่มีเลยนะตัวเบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้สีเบจครับเดิมๆจากโรงงานนะครับสภาพเนี่ยสวยกริบเลยนะครับแผงประตูครับลองดูเห็นไหมครับว่าแผงประตูนะครับผมเป็นลายสีเบจตัดกับสีดำสภาพบอกเลยว่าสวยมากครับลองดูเลยนะครับผมห้องโดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นเบาะนั่งสองแถวตอนนะครับภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้สีเบจทั้งคันเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมต้องกล้าพูดเลยว่า TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับเป็นรถที่นั่งสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาเดินทางไกลเนี่ยนั่งแล้วเนี่ยมันไม่เมื่อยนะครับภายในมันกว้างนะครับสามารถนั่งได้เยอะเลยนะครับใครสนใจมองหารถใช้งานผ่อน ห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากครับล้อแม็กคันนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานครับได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม็กเป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเกาะถนนมากเลยครับห้องโดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับผมสภาพสวยเหมือนกันนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายครับถ้าคุณมองหารถที่ใช้งานได้ยาวๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับและห้องโดยสารด้านหน้านะครับตัวนี้บอกเลยว่าสภาพสวยกริบเลยนะครับเบาะหนังแท้สีเบจ full option ครับพวงมาลัย power multi function เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับผมสภาพนะครับเป็นลายไม้ด้วยนะครับถ้าหารุ่นนี้สภาพแบบนี้ราคาเท่านี้บอกเลยว่าตัวนี้น่าใช้มากครับและต่อมานะครับผมดูตัวโครงสร้างเลยนะครับผมเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวเหล็กครับทุกอย่างครบหมดรับประกันว่าประตูด้านข้างนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับเพราะว่าทุกคันรับประกันโดยพี่ชาวลิตครับและตรงนี้ครับผมประตูหลังด้านซ้ายนะครับเห็นไหมเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวครับผมเดิมหมดรถนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนและต่อมานะครับผมประตูหน้าขวานะครับเห็นไหมเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์ครอยเหล็กพับเดิมหมดจากโรงงานครับรถนะครับไม่มีการเก็บสีหรือว่าชนมานะครับและสุดท้ายนะครับผมประตูหลังด้านขวานะเพื่อนๆดูเลยเห็นไหมครับนี่รอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าคันนี้นะครับเป็นรถบ้านเราซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงนะครับผมเรามีเล่มจริงเอกสารจริงสามารถตรวจสอบได้นะครับใครสนใจนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรีบมาซื้อไปครับและต่อมานะครับผมเรามาดูกันซิว่าตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมสภาพเป็นอย่างไรบ้างน็อตเคยถอดไหมสีมีเก็บไหมรับชมเลยสิ่งแรกครับดูกันเลยตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เพื่อนๆเห็นไหมว่าเครื่องยนต์นะครับผมทำงานสมบูรณ์มากไม่มีการสั่นสะท้านเลยนะครับและต่อมาไปที่น็อตยึดฝาโปรงครับน็อตนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาครับผมซอกด้านในเดิมหมดจากโรงงานครับซุ้มหัวโช้คแก้มด้านซ้ายคายหน้านะครับผมเดิมๆเลยเห็นไหมครับไหลยาวลงมาเลยครับผมตัวคานหน้าเลขซีครับเดิมๆรถนะครับผมไม่มีการชนหรือว่ากระแทกมานะครับคันนี้นะครับผมเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานรักษามากๆเลยนะไหลไปที่ด้านขวานะครับซุ้มหัวโช้คเห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คซอกด้านในน็อตที่ฝากระโปรงนะครับเดิมๆเลยและมาที่ฝากระโปรงครับรอยสติ๊กเกอร์รอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดครับคันนี้สภาพบอกเลยว่าใหม่กริบเลยนะครับใครสนใจต้องการจับจองคันนี้รีบทักเข้ามาได้เลยครับสรุปนะครับผมกับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้นะครับผมรถปี สองพันสิบหก ครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี ครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโลครับรับประกันไมล์แท้นะครับและย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้นะครับผมเป็นรถบ้านไม่ใช่แท็กซี่นะครับมีเล่มเอกสารครบถ้วนเลยนะครับราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้แพงมากครับอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทครับแต่วันนี้เป็นมือสองเชื่อไหมว่าราคานะครับมันหายไปเยอะมากครับและวันนี้เราขายคุณเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับราคานี้สนใจซื้อเป็นเงินสดไม่ต้องเสียแวตครับซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเองครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับใช้เงินออกรถศูนย์บาทครับและยังสามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดครับใครสนใจนะครับผมต้องการจับจองคันนี้รีบโทรมาครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับแต่ถ้าใครต้องการรูปเพิ่มเติมสอบถาม location สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ แอท Chawalit Car ได้เลยครับเรานะครับผมจะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้นะครับถ้าสนใจรีบทักเข้ามาครับ